เจ้าติ่งครับ วัย ยี่สิบ ปี ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบห้า ครั้งครับ ชนะ สี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบเจ็ด อยู่ในเครือข่ายของถากูลผ่องสุภา หัวหน้าคณะก็คือเสือเกียรติชังสิงห์ครับ
ในขณะที่ เตียโก อากุสโตครับอายุนี่ ยี่สิบหก ปีครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอีลิทไฟท์กับสวิตนี่เองนะครับ ชกมา ยี่สิบห้า ไฟท์ชนะ ยี่สิบ แล้วก็แพ้ ห้า ติดตามความมันบนเวทีได้แล้วครับ
อ่ะยกทัพคู่แรกครับไทยบราซิล เป็นการเจอกันครั้งที่สอง โอ้โหน้ำหนักนี่น้องๆยักษ์เลยครับคุณเดชา เตะแล้วสะเทือนหรือเปล่า
อ่า
แม่กระโดดกระโดดสร้างจังหวะให้ตัวเองบนเวทีนี่เวทีนี่กระเพื่อมเลยครับ
ผมดูท่อนขาของทางด้านออกยาศึกฝ่ายแดงครับนักชกไทยหมายเรียกว่าอย่างหนาอย่างใหญ่เลยท่านผู้ชม
ใหญ่แล้วต้องมีประโยชน์นะครับ ใหญ่แล้วเป็นพ่อบุญรับไม่ดีแน่ครับ MX มวยเอ็กซ์ตรีมเพราะว่าที่นี่ให้บู๊กันอย่างเดียวครับ
อ่า
ไม่มีมาเต้นมาเขี่ยให้เสียอารมณ์
อ่านะครับถือว่าเป็นมวยสามยกที่ต่อยมันที่สุดในประเทศไทยครับกล้าพูดแบบนี้เลย
เอาครับใส่กันเลยครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะ MX มวยเอ็กซ์ตรีมครับสองทุ่มสี่สิบห้าเรามีนัดกันทางช่องวันหมายเลขสามสิบเอ็ดต้นขาไปก่อนต้นขาไปก่อนคุณเดชา
อืม หันล่างแล้วฮะดูว่ายังไงครับเตียโก้ เจอหวดครับอ้าว ของเขานี่ก็ไม่ธรรมดาครับเรียกทราบไว้ก่อนเลย ถึงเรื่องราวของการต่อสู้นี่มาเยอะครับทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ ทั้งเรื่องราวของมวยไทยมาเพียบครับสำหรับทางด้านของอาร์คิวสโต
น่ากลัวเหลือเกินครับ นับสลบหามลงนี่พอๆกันนะครับ
อืม
ลำหักลำโค่นใครจะไปใครอยู่คุณเดชา
อ่าฮะ
ชนะหนึ่งแต้มน็อกสองแต้มแพ้ไม่มีแต้ม
เอาครับโอ้โห
ทิมอย่างเดียวทิมอย่างเดียว
ออกยาศึกครับตอนนี้นี่เอาแหมโดน อากุสโตนะครับโดนถีบเข้าไปที่บริเวณ ห้องเครื่องไม่ได้เจตนาครับไม่ว่ากันไปว่ากัน
เจ็ดสิบห้านั้นช่างเมื่อวานนะครับก่อนเที่ยงวันเอาโดนฮุกซ้าย เอาแล้วครับ หมูไม่กลัวน้ำร้อนอยู่แล้วคุณเดชา
จับตาดูให้ดีครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่ากระพริบตาเพราะว่ามีโอกาสที่จะน็อกด้วยกันทั้งคู่
อ่า ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆเวทีสะเทือนแล้วครับอ้าว แข้งไปยาวๆไปก่อนนะครับ ต้องยัดแข้งเตะยัดโอ้ยโดนซ้ายคืนโดนข้อลำตัวโดนหน้าไปเลยครับนี่นะครับเรียบร้อยครับ
ผม โอ้ ย โอ้ ย
นี่นะครับ โดนเต็มกระโดงคางครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับจบยกแรกครับโอ้ นี่นะครับเขาหมายมั่นปั้นมือจะมาล้างแค้นอยู่แล้วครับ โอ้โหคู่แรก บวกสองแต้มเลยครับคุณเดชา
ไปแล้วครับ
โอ
โอ้ครับดูครับดูอ่
้
สะใจเลยครับเตียโกอากุสโต
โอ้โห
มาช่วงต้นนี้ต้องบอกว่าออกญาศึกนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าปะทะเสียสีไปแล้วครับโดนอากุสโตดึงเบียดเข้าไป
กองเชียร์บราซิลได้กรี๊ดเลยครับ โอ้โหตะเกียงดับไปแล้วครับดูครับ เหตุไฉนถึงเป็นฉะนั้นครับนี่เตะเข้าลำตัวนะครับ นี่ครับแข้งสวยครับต้นๆ
ก็ยังถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะ
โอ้โหเตะเข้าฝักเข้าข้อนะครับ แต่ว่าพอโดนกำปั้นเข้าไปนี่ครับ นี่ครับซ้ายนี้ทำท่าจะเป๋แล้วนะครับจิ้มลำตัวครับเอาคืนจิ้มหมัด วางแข้งข้ามศีรษะแม่
อื ม
โดนบ้างครับนี่ครับฮุกล่างแล้วขึ้นบนครับ โอ้สามหมัดจัดไปครับ สมรักเขาทราย สามารถพยัคฆ์อรุณครับหนึ่งสองสามครับคุณเดชา
นี่ครับ โอ้โห
หมัดสี่นั้นไม่โดนแล้วนะครับ
มีโดนทั้งตัดลำตัวแล้วก็ขึ้นบนนะครับนี่ตอนรับตัวก่อนแล้วก็ขึ้นบน
ขวาขวาหลังนี่แหละครับ ขวาเม็ดสองนี่นะครับ เต็มขมับเลยครับ หนึ่งสองสามลาแล้วแก้วตาเลยครับ แปลอ่านปากหน่อยสิ บราซิลพูดอย่างไรเอาไปดูเอ็มดีกว่าครับจะเป็นยังไงครับ
ว้าว โอ้โห ผิดซะที่ไหนเลยฮะผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับพิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับดีไม่ดีไม่ครบยกแล้ววันนี้ครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะครับเราก็ได้ผลการตัดสินคู่แรกไปแล้วนะครับและผู้ชนะสำหรับคู่แรกวันนี้มวยยกทัพทีมชาติไทยกับทีมชาติบราซิล The winner by เค โอ is Blue Corner จอมลุยขวัญผวาครับ เดียโก อากุสโต